สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 379 คลิปนี้พบกับมือปราบมวยญี่ปุ่น วัลลภ วีระศักดิ์เล็กยิมปะทะกับมาซาฮิโร่ ยามาโมโตะนักชกชาวญี่ปุ่น เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2549 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อ 17 ปีที่ผ่านมาในรายการ AJKF Swoed Fight 2006 หรือ 2549 ของ All Japan Kickboxing Federation กติกาคิกบ็อกซิ่ง 5 ยก ยกละ 3 นาที ในพิกัด 57 กิโลกรัม มาซาฮิโร่ ยามาโมโตะนั้นก็อายุ 23 ปี ส่วนสูงก็ 165 เซนติเมตร ส่วนวัลลภ วีระศักดิ์เล็กยิมของเราก็อายุ 23 ปีสูง 170 เซนติเมตร เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทยสอดแทรกด้วยภาษาไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา นี่ก็คือหน้าตาหรือโปรแกรมที่เขาจะชกกัน บอกว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าณตอนนั้นมีการผสมผสานระหว่างมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่า เพราะมีการใช้ศอกด้วยอ่ะอ้าว ยกแรกแหกหมานนน่ะเบ้ยกางเกงขาวครับ ยามาโมโต้หรือ มาซาฮิโร่นั่นแหละ อาจจะเรียกกันง่ายๆ ก็ยามาโมโต้ก็แล้วกัน ก้านคอไปแล้วทีหนึ่งเป็นไงวัลลภของเรากางเกงแดงแรงฤทธิ์ครับ ขยับเข้าหา โอ้โห ดู เจ้าของ footwork สไตล์มวยสากลประกอบบวกกับคิกบ็อกซิ่ง <laughs> กางเกงขาด อีกต่างหาก เขาบอกว่าจะได้เตะให้คล่องขึ้นว่างั้นเถอะ ก็แปลกดีนะครับ มวยญี่ปุ่นนี่ชอบแหวก ด้านข้างขากางเกงให้มันขาดไปอย่างนั้นแหละ หรือไม่ก็ซอยเงี้ยมแยงวาสันทอเอาศอกต้นนานา พยายามจะหักศอกด้วยเป็นอย่างไร วิรศักดิ์เล็กเราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วิรศักดิ์เล็กยิมนั่นก็คือวัลลภอยู่ค่ายเดียวกันกับแก้ว วิรศักดิ์เล็กยิมเมื่อก่อน 17 ปีที่แล้วก้านคอไปอีกที่หนึ่ง ก้นเตี้ยเข้าไปเอ้าเกิดอะไรขึ้นแตกแตกโอ้โหเลือดกำเดาหัวออกไม่เป็นไรกรรมการบอกว่าใกล้หัวใจแพทย์ประจำสนามบอกว่าหัวใครหัวมันชกโลดบนหัวข่อยพนะ วัลลภของเราก็ไม่ลดละเตะตัดล่างไว้ก่อนเจาะยางโอ้โหเอาคืนมั่งยึกยักยึกยักนี่แหละเขา มวยต่างชาตินี่นะอย่างพวกคิกบ็อกซิ่งเนี่ย footwork เขาจะดีผมว่าขยับไปขยับมาเดี๋ยวมันก็เหนื่อยเอง เอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวของเรานั่นเห็นไหมเตะบักแอล <laughs> ล่มลงปองงองขยับเข้าหา จังหวะการกันหมัดดูเนี่ยการตั้งขึ้นมากันหมัดไว้ ขยับเข้าหายับขวาไว้ก่อนโอ้โหกระแทกเข้าไปอีกทีหนึ่งว่ายังไงยามาโต้ ขยับเอาจะเหนื่อยก่อนตอนเต้นนี่แหละ <laughs> โอ้โอ้ไม่ติดการในก้านคอเนี่ยศอกขุดเข้าไปอีกนี่เหรอคาราเต้ผสมมวยไทยท้าดวลเหรอเป็นแชมป์เหรออ้าวหมดยกก็แรกแหกมานครับพี่น้อง โอ้ยพี่เลี้ยงใส่เสื้อสี ส้มๆเข้ากับรัฐบาลกำลังจะตั้งอยู่ตอนนี้พอดีเลย <laughs> อ้าว เป็นไงพี่เลี้ยงฝั่งเอา ให้น้ำเร็วจัง <laughs> ยังไม่ได้คุยเลยเอายกที่สองครับพี่น้อง ขยับเข้าหาเหมือนเดิมวัลลภของเรา มือปราบมวยญี่ปุ่นเขาบอกว่า เมื่อสมัยก่อนชื่อเสียงเขาไปไหน17 ปีที่แล้วนี่ไม่ค่อยจะมีชื่อเสียงอะไรมากนักแต่เขาบอกว่ามวยญี่ปุ่นนี่ เสร็จวัลลภมาเยอะ กินกันทั้งประเทศเลยอ้าว เข้าไปที่ผมขึ้นจั่วหัวว่าเป็นไฟแรกหรือไฟที่หนึ่งแสดงว่าต้องมีไฟที่สองใช่ไหม เพราะฉะนั้นไฟที่สองเดี๋ยวผมพยายามจะหามานะฮะว่าจะเจอไหมโอ้โหก้นขี้ทั่งเลยนะครับเจอลูกถีบมันนี้เข้าไปมวนยันหลับ เดินหาเหมือนจะเตะแต่ศอก โอ้แยกสูแยก เอากรรมการสับมือชกต่อ ร้อนนะครับท่านผู้ชมอากาศร้อนโอ้โหกระโดดศอกเลยอ่ะจากเมืองไทยสู่ญี่ปุ่นไปเลยขยับเข้าหากติกาของ ที่จริงกติกาคิกบ็อกซิ่งนะห้ามใช้ศีรษะกระแทกเนาะห้ามโจมตี ข้างหลังศีรษะนี่ห้ามตีบริเวณกระจับด้วย ห้ามเตะไปที่เข่าก็ไม่ได้กัดก็ไม่ได้ห้ามใช้ศอกแต่นี้มีการใช้ศอกอ่ะเกิดอะไรขึ้นก็ ผสมผสานระหว่างมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งอยากเจอนักเหรออยากเจอมวยไทยถีบเบาๆไปอีกทีหนึ่ง ถีบที่ขี้โพ่หรือพุงหรือกระท้องนั่นแหละอ้าวหักเหลี่ยมอ้าวโอ้ลูกติดพลันครับ ขณะที่ หมัดยังไม่แตะพื้นซัดไปซะหนึ่งดอกอ้าวเขาเรียกว่าข้อห้ามก็จะมีเทคนิคมวยปล้ำนี่ก็ไม่ใช้คว้าคอหรือ มาจับมายึดเพื่อตีเข่านี้ก็ไม่ได้จะเวียงหรือกวาดขาให้ล้มลงหรือผลักดันนี่ก็ไม่ได้อ้าวเข่าอ่อนสายย่อ โดนเตะตัดอีก การตีการชกนี่แบบ แบมือหรือตบบ้องหูนี่ก็ไม่ได้นะครับเอาเตะขาเข้าไปอีกเสียบเข่าเข้าไปอีกขยับเข้าหาจะไปไหนจะไปไหนยามาโมโต้ นี่วัลลภนะจอมปราบเขาบอกว่าไฟสองก็มันนะครับแต่ผมหาคลิปยังไม่เจอเดี๋ยวผมพยายามจะหาอยู่ หมดยกสอง เอาละขึ้นยกสามพี่น้องอย่ากระพริบตาอย่าไปล้างถ้วยล้างจานเมียสั่งไปล้างขวดนมก็อย่าไปรออยู่ตรงนี้แหละปวดฉี่ปวดเอือก็อย่าไปเข้าห้องน้ำนะครับยกสามมันกว่า <laughs> ยกสามเอาเข้ามาเข้ามาก็ยังว่าพร้อมไปพี่เลี้ยงเอาสู่กันสู่พะนะ <laughs> เนาะเนาะเข้าหาอีกเหมือนเคยเต้นเนาะเนาะเนาะเหนื่อยเพราะเต้นนี่แหละ เอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวถีบเข้าไปก่อนยอดอกไปไหนไปไหนพี่เลี้ยงซอยนี้ซอยนี้ <laughs> กรรมการช่วย จะหลบหลังกรรมการเหรอ เตะตัดเข้าไปอีกโอ้โหเตะลูกหนักหน่วงนะฮะไปทั้งสะโพกเลยดูการเตะของมวยไทยไม่เหมือนคิกบ็อกซิ่งบอกแล้วท้านักเหรอท้านักเหรอนี่มวยไทยนะเนี่ย ขนาดไม่ให้กอดคอเหนียวคอมาตีเขานะเนี่ย แค่เหมาะเอาแต่ใช้ศอกได้โอ้ เอานับก่อนก่อนอู้หมูบกูจู <laughs> คารวะอ่องเต้ นับไป เท่าไหร่แล้วเอานับไปสู้ไหมสู้สงเงาะเสงแงะแล้วครับ <laughs> เหมือนจะไม่เอา <laughs> จะถอดใจไหมเนี่ย เป็นไง เกิดอะไรขึ้น ฟันยางฟันยางหายไปไหน <laughs> ฟันยางหายพี่เลี้ยงลืมมาใส่ยังไงเนี่ยต่อยมาตั้งนานเอาจัดไปยก ที่สามอย่ากระพริบตาพี่น้องกะก้านคอไว้ก่อน1 2ยามาโมโต้ไม่ยอมโดนเตะเข้าไปอีกยามาโมโต้ว่าไงยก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 เหนื่อยก่อนเอาเตะข้างล่างก่อนเขี่ยเบาๆโอ้โหกะศอกเนี่ยขุดเข้าไปเตะก้านคอไม่ถึงยามาโมโต้ไม่ยอม หดคอไว้นั่นแหละ หลบคอเอายกไหล่ หลบคอไว้ก่อนกลัวเตะก้านคอหักคอเวียงล้มไม่ล้ม อ่ะ แยกซกสู ขัดเข้าไปเอกว่ายังไง วัลลภเดินเข้าไปเตะสกัดซ้ายขวา โอ้โหหมัดฮุก นับไปก่อนเท่าไหร่แล้วเอาเข้าไป สูบ่สูบ่สู แปดแล้วเด้เนี่ยเอา อย่ากระพริบตาถีบเข้าอีกยอดหน้าเอาไม่เป็นไรไม่นับ ไปไหนต่อ ยามาโมโตะไปไหนกะกันคอกะกันคอโอ้โหบวกหมัด เป็นยังไงศอกเอกโอ้ยาไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ่ะ ถีบยอดหน้าโอ้โหยอดอกกรรมการทนดูไม่ไหวยุติการชกทันทีเป็นไงครับยกสามสะใจซาดิสดิท่า เหนื่อยเลยผมร้อนนะเนี่ย เพราะแอร์ไม่ได้เปิดเพราะไม่มีแอร์อยู่ข้างล่างเลยเปิดพัดลมก็ไม่ได้เสียงดังอ่ะเป็นว่าคลิปที่2หรือไฟที่2ผมพยายามที่จะต้องหามาเอา slow motion replay ดูโอ้โหถากจมูกลงมาไม่ซ้ำครับ มารยาทดีทีบสกัดไว้เตะบักแอลไปอีกที่หนึ่ง ศอกถากศีรษะเข้าไปนี่ได้เลือดแน่เนี่ยโอ้ยหมูกูจู <laughs> ครับก็เป็นอันว่าเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล้วนะ ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ